สวัสดีค่ะ <coughs> ท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ Learn at Home วันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เป็นวันสำคัญด้วยนะคะ นักเรียนเป็นวันมหิดลนะคะ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตนะคะของเอ่อพระบิดาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ เราเรียนกันเรื่องการหาผลลบจำนวนนับไม่เกิน ยี่สิบ โดยใช้เส้นจำนวนค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เล่มนี้เลยค่ะ หน้า หนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบแปด แล้วก็จะข้ามไปที่หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เลยนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องการลบโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ นักเรียน พร้อมกันหรือยังคะ ค่ะ เริ่มในหนังสือแบบฝึกหัดเลยนะคะ นักเรียน แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดเจ็ด นะคะ การหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างจากในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ สิบเจ็ดลบแปด เท่ากับกล่องนะคะ เรามาดูเส้นจำนวนกันก่อน เส้นจำนวนนะคะ ก็จะเป็นตั้งแต่ ศูนย์ถึงยี่สิบ นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วการหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนเนี่ย เราเคยลบกัน ศูนย์ถึง ศูนย์ถึงสิบ ก็คือไม่เกิน สิบ แต่ในบทนี้ก็คือเพิ่มขึ้นมานะคะ เป็น ศูนย์ถึงยี่สิบ นะคะ ตัวเลขก็จะมากขึ้นนะคะอ่ะทีนี้เราเริ่มต้นทำยังไงคะ โจทย์ให้มาคือ สิบเจ็ดลบแปด นะคะ นักเรียนต้องดูตัวตั้ง ตัวตั้งคือตัวแรกนะคะ เราต้องมาดูที่เลข สิบเจ็ด อยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นลบไปแปด ลบไปแปด หมายความว่านักเรียนต้องทำลูกศรโค้งถอยหลังมานะคะ ลบคือถอยหลังมาทั้งหมด แปด ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด นะคะ เพราะฉะนั้นลูกศรสุดท้ายจะชี้ตรงเลข เก้า นะคะ เลข เก้า ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ ค่ะแบบนี้นะคะในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยสามสิบหก เขาทำมาให้แล้วนะคะให้เราดูเป็นตัวอย่างนะคะทีนี้จะเหลืออีกสามข้อเราจะต้องทำเองนะคะยากไหมคะนักเรียน หลายคนผู้ปกครองอาจจะสอนไปแล้วนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ามันไม่ไม่ยากนะคะนักเรียนอ่ะข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ สิบสี่ลบหก เราต้องดูที่ตัวตั้งก่อนนะคะ <coughs> ตัวตั้งคือเลขอะไรคะนักเรียนเลขตัวนี้เลขตัวแรกคือเลขสิบสี่นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะพอเราเริ่มจากสิบสี่เสร็จแล้วเราต้องทำลูกศรโค้งถอยหลังไปทั้งหมดกี่ช่องคะ ลบด้วยหกเราก็ต้องโค้งถอยหลังไปหกช่องนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกนะคะลูกศรสุดท้ายก็จะไปตกตรงเลขแปดนักเรียนวงกลมไว้นะคะแล้วนำแปดมาเติมค่ะ ต่อมาตอบใส่เลขไทยนะคะ ไปกันต่อข้อ หนึ่งจุดสอง สิบห้าลบสาม นักเรียนก็ต้องไปเริ่มที่เลขสิบห้าอยู่ตรงนี้ นะคะลบด้วยสามเราต้องทำเส้นโค้งถอยหลังไปกี่ช่องคะสามช่องนะคะหนึ่ง สองและสามนะคะลูกศรสุดท้ายไปตกตรงเลขสิบสองเพราะฉะนั้นสิบสองก็จะเป็นคำตอบของ ของข้อ นะคะคุณครูเลยไปอ่ะของข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะนักเรียนจะต้องนำเลขอาราบิกสิบสองใส่ตรงนี้และเลขไทยใส่ตรงนี้นะคะ อ่ะข้อต่อไป ข้อ หนึ่งจุดสาม สิบหกลบแปดนะคะเราต้องเริ่มต้นด้วยเลขสิบหก สิบหกอยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงนี้นะคะ เริ่มที่เลขเริ่มที่เลขสิบหกนะคะเพราะว่าสิบหกเป็นตัวตั้งลบด้วยแปดก็คือทำเส้นโค้งนักเรียนทำเส้นโค้งตามคุณครูได้เลยนะคะโค้งถอยหลังไปแปดช่องนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดนะคะลูกศรสุดท้ายไป ตรงที่เลขแปดนะคะ เพราะฉะนั้นแปดก็คือคำตอบนะคะในข้อนี้สิบหกลบแปดเท่ากับแปดใส่เลขอาราบิกแล้วก็เลขไทยค่ะ อ่ะไปต่อที่ข้อ ที่หน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะคะหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดก็คือเหมือนเหมือนกันทำเหมือนกันนะคะสิบห้าลบหกนักเรียนก็ต้องเริ่มที่สิบ ห้านะคะตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วลบด้วยหกทำลูกลูกศรโค้งมาหกช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะลูกศรสุดท้ายอยู่ที่เลขเก้านักเรียนวงกลมไว้แล้วก็นำเก้ามาใส่แบบนี้เลยค่ะ ข้อต่อไปข้อที่ สองจุดสอง สิบเจ็ดลบสาม เราต้องเริ่มที่เลข สิบเจ็ด ตรงนี้นะคะ ลบด้วยสามหมายความว่า ทำลูกศรโค้งไปทั้งหมด สาม ช่องนะคะคำตอบก็จะมาอยู่ตรงเลข สิบสี่ แล้วนักเรียนก็ใส่ สิบสี่ ลงในช่องว่างนี้นะคะ เลขอาราบิกแล้วก็เลขไทยค่ะ ต่อไปข้อ สองจุดสาม ยี่สิบลบสิบ นะคะ และข้อ สองจุดสี่ สิบเก้าลบเจ็ด นักเรียนต้องมาหาก่อนว่า ข้อ สองจุดสาม ยี่สิบลบสิบ เนี่ย เราต้องเริ่มที่เลข เลขอะไรคะ เลข ยี่สิบ นะคะ จากนั้นนักเรียนก็ต้องทำลูกศรโค้งถอยหลังถอยหลังถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งหมด สิบ ช่องนะคะ เพราะมันลบสิบ แล้วลูกศรสุดท้ายอยู่ตรงไหนตรงนั้นคือคำตอบค่ะ ข้อ สองจุดสี่ สิบเก้าลบเจ็ด เราก็ต้องเริ่มที่ตัวตั้งคือ สิบเก้า นะคะ ลบด้วย เจ็ด แสดงว่าทำลูกศรโค้งถอยหลังไป เจ็ด ช่องนะคะ ไปอยู่ตรงไหนลูกศรสุดท้ายตัวนั้นคือคำตอบค่ะ อ่า หมดแล้วหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ ต่อไปหน้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ค่ะ หน้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ก็เหมือนกันนะคะนักเรียน สิบสองลบเก้า นะคะ เราต้องเริ่มที่ตัวตั้งก่อน ตัวตั้งคือเลข สิบสอง นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นลบด้วย เก้า นักเรียนก็ต้องทำเส้นโค้งถอยหลังไป เก้า ช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ลูกศรสุดท้ายนะคะ ไปอยู่ตรงเลข สาม เพราะฉะนั้น สาม ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ ค่ะ ไปต่อข้อ สามจุดสอง สิบห้าลบสี่ นะคะ เราต้องเริ่มที่เลข สิบห้า เพราะ สิบห้า เป็นตัวตั้งนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นลบด้วย สี่ นะคะ นักเรียนก็ต้องทำลูกศร อ่ะ เดี๋ยวนะคะ นักเรียนก็ต้องทำลูกศรจากเลข สิบห้า เนี่ยถอยหลังไปทั้งหมด สี่ ช่องนะคะ อันนี้คุณครูไม่ได้ทำให้ดูนักเรียนทำเอง มันไปเจอตรงเลขไหนลูกศรสุดท้ายนะคะ ก็คือคำตอบค่ะ ข้อ สามจุดสาม สิบหกลบหก เริ่มต้นที่ตัวตั้งคือเลข สิบหก นะคะ และถอยหลังไป หก ช่อง นักเรียนก็ต้องทำเส้นโค้งสวยๆนะคะ ไป หก ช่องนะคะ นักเรียนก็จะเจอคำตอบค่ะ ข้อ สามจุดสี่ สิบแปดลบห้า นะคะ ก็ต้องเริ่มต้นที่เลข สิบแปด ค่ะ จากนั้นนักเรียนก็ต้องทำเส้นโค้งถอยหลังไป ห้า ช่องนะคะ ลูกศรสุดท้ายนะคะ อยู่ตรงเลขไหนวงกลมไว้นะคะ ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะนะคะ จบหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะคะ ทีนี้นักเรียนเปิดหนังสือข้ามไปนะคะ ข้ามไป ข้ามไป ถึงหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เลยนะคะ ค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะนักเรียน เป็นเส้นจำนวนเหมือนกันนะคะ ทีนี้ เรามาดูวิธีการทำนะคะ เพราะว่าคำตอบเนี่ยมันไม่กล่องไม่ได้อยู่ข้างท้าย กล่องมันอยู่ตรงกลางนะคะ ข้อนี้โจทย์ให้มาว่า สิบหก ลบกล่องเท่ากับเจ็ดนะคะ เวลาเราคิดโดยใช้เส้นเส้นจำนวนเราจะใช้วิธีแบบนี้นะคะอ่านักเรียนดูนะคะ เริ่มต้นด้วยเลขสิบอะไรคะนักเรียน สิบหกนะคะ เริ่มที่เลขสิบหกนะคะ เสร็จแล้ว เอ๊ะ เราจะถอยหลังไปกี่ช่องดี ตรงนี้ไม่มีเลขให้เราดูนะคะ เราไม่รู้ว่าจะถอยหลังไปกี่ช่องนะคะ แต่เรารู้ว่าคำตอบคือเจ็ดนักเรียนไปวงเลขเจ็ดไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเขาเขียนคำเขาเขียนเครื่องหมายเท่ากับหลังเครื่องหมายเท่ากับมาว่าเจ็ดนะคะ นักเรียนวงกลมเจ็ดไว้ จากนั้นนักเรียนก็ทำเส้นโค้งแล้วนักเรียนนับไปด้วยนะคะ ว่าโค้งกี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เห็นไหมคะนับเส้นโค้งได้เก้าครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นในกล่องนักเรียนก็ต้องตอบเลขเก้าแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อ สองจุดสอง สิบสาม ลบกล่องเท่ากับแปดนะคะ ตัวตั้งคือเลขสิบสาม นักเรียนก็ต้องมาเริ่มต้นตรงเลขสิบสามนะคะ แล้วเราจะโค้งไปกี่ครั้งดีล่ะ เราไม่รู้ เพราะว่าตรงนี้เป็นกล่องว่างๆ แต่เรารู้ว่ามันเท่ากับแปดนะคะ นักเรียนก็มาวงกลมเลขแปดไว้นะคะ จากนั้นนักเรียนก็ทำเส้นโค้งแล้วนับมาด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับได้กี่ครั้งคะ ห้าครั้ง แสดงว่าคำตอบของข้อนี้คือ ห้า สิบสาม ลบ ห้า เท่ากับแปดนะคะ เป็นยังไงคะ ทำได้ไหมคะทุกคนอ่ะข้อต่อไปเหลืออีกสองข้อเท่านั้นนะคะ ข้อ สองจุดสาม คือ ยี่สิบ ลบกล่องเท่ากับ สิบหก นักเรียนต้องเริ่มที่ตัวตั้งเสมอคือเลข สิบ เลข ยี่สิบ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าลบด้วยเลขอะไร แต่รู้ว่าเท่ากับ สิบหก นะคะ นักเรียนก็มาวงกลม สิบหก ไว้นะคะ แล้วทำเส้นโค้งแล้วนับนะคะ ว่าได้กี่ครั้งแล้วมาใส่ในช่องว่างนี้เลยนะคะ นักเรียนก็ได้คำตอบ ข้อ สองจุดสี่ สิบห้า ลบกล่องเท่ากับสี่ เริ่มที่ตัวตั้งเสมอคือเลข สิบห้า นะคะ ลบกล่องอีกแล้วไม่รู้ว่าโค้งมากี่ครั้ง แต่เรารู้ว่าเท่ากับสี่ นักเรียนก็มองวงกลมเลขสี่รอไว้เลย จากนั้นนักเรียนก็ทำเส้นโค้งไปเรื่อยๆๆๆนะคะ จนถึงเลขสี่ แล้วนับว่าได้กี่ครั้ง แล้วก็มาใส่คำตอบค่ะ จบแล้วนะคะวันนี้นะคะ นักเรียนวันนี้นะคะมีแบบฝึกหัดนะคะที่คุณครู อธิบายไปเนี่ยสี่หน้านะคะ เสร็จแล้ววันนี้มีทำข้อสอบเก็บคะแนนด้วยนะคะสิบคะแนนนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน จบแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะนักเรียนเราสามารถหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนได้นะคะ พบกันใหม่นะคะในสัปดาห์เอ่อในครั้งต่อไปนะคะกับ Learn at Home วิชาคณิตศาสตร์ชั้นป หนึ่ง นะคะ โดยคุณครู Korapak T Poon Depeang บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ